รอแป๊บนึงนะคะทุกคน เย้ <laughs> มันจะสะดุดไหมเนาะ โอเคค่ะ ก็ สวัสดีค่ะ เย้ ก็หลังจากไลฟ์สดนะคะ อย่างที่ทุกคนได้สัญญากันนะคะว่า วันนี้นะคะเราจะมาสุ่มกาชา แต่งงานคุยะ แต่ไม่ใช่ทักซิโดนะคะทุกคน แล้วก็ ในส่วนของอีเวนต์คุยะในรอบนี้นะคะ ก็ไม่มีชุดแถมให้นะคะ แต่ว่าจะเป็นธีมแนวแต่งงานนะ เพราะนำมาช่วงแต่งงานพอดีเดือน6นะคะ หรืออีเวนต์แบบคล้ายๆ Bright June นะคะเนาะ ซึ่งค่ะ ส่วนในกาชาในวันนี้ที่เรามาสุ่มก็คือกาชานี้ค่ะ ซึ่งเราไม่รู้นะว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ ขออภัยด้วยนะ แต่ว่าเรามาหาเมนเรานั่นเอง แล้วก็เราได้ทำการบนใน Twitter เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราได้คู่ยามารอบนี้นะคะ ในอีเวนต์นี้ เราจะแจก 100 บาท 1 คนค่ะ ตามสัญญาในไลฟ์ของอันก่อนเนาะ ค่ะ ส่วน เรามาดูที่ ตัวการ์ดกันก่อนเนาะ ก่อนที่จะสุ่มกาชาครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งครั้งแรกเราได้เกลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะได้ยูริโทอิจิโร่มาเป็น R นะคะ ค่ะ มาที่เริ่มที่ อันแรกก่อนเลยนะ คือการ์ดคุยะนะคะ ขออนุญาตโหลดช้านิดนึงนะ มาแล้วค่ะสำหรับคุยะในวันนี้นะคะ ตอนนี้เราทำใจแล้วเราเรียบร้อยแล้วนะ นี่ค่ะ ของคุยะหน้าตานะประมาณนี้เลยค่ะ ซึ่ง ขออนุญาตก่อนที่จะแนะนำ skill นะคะ อะไรอย่างงี้เนาะ คือมีครั้งหนึ่งอ่ะ เราเคยนึกว่าเราอยากเห็นภาพการ์ดที่เป็นแบบคุยะอุ้มเราอย่างเงี้ย แล้วก็แบบบินอะไรอย่างเงี้ย ในที่สุดเราก็ได้เห็นจริงๆแล้วอ่ะ <laughs> เย้ เหมือนอปชรู้ใจอ่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ก็เลยแบบได้เห็นแล้ว แล้วก็การ์ดหลังปลุกพลังคือมันดีมากทุกคน คือมันดีมากเลยอะค่ะ แต่แบบเราจะสุ่มได้หรือไม่ได้ เราก็ต้องดูโชคชะตาของเราที่มานะคะ <laughs> ค่ะ ส่วนของคุยะเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเน้นสายพลังนะคะ ซึ่งการ์ดมันโดน damage ฉันมากค่ะ กรี๊ดมาก ค่ะ มาคนต่อไปนะคะ คือโคกะ SR ค่ะ SR จะมี2ใบนะคะ แล้วก็จะมีคนนึงก็จะเป็นอาคิยาสุนั่นเองนะคะ ส่วนโคกะจะเน้นในด้านเทคนิคนะคะ ส่วนอาคิยาสุนะคะ จะเป็นเน้นในส่วนของ ความเร็วค่ะทุกคน แต่วันนี้ที่เราจะตามหาก็คือการ์ดคุยะ SSR ค่ะ ซึ่งถ้าเราได้ SSR คุยะมาในการ์ดนี้นะคะ เราจะแจก 100 บาท 1 คนทันที โดยอีเวนต์นะคะ จะอยู่ถึงวันที่ 13 เดือน 6 ค่ะ ถ้าสมมุติว่าหลังวันที่ 13 เราจะมาสรุปผลนะคะว่าในอีเวนต์นี้เราได้คุยะหรือไม่นะคะ ถ้าได้เราก็จะโพสต์ใน Twitter นะคะ ว่าเราได้มากี่ใบนะคะ อะไรทำนองนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวรางวัลถ้าสมมุติได้จริงๆ เดี๋ยวจะแจกจริงๆตามสัญญาค่ะ แล้วก็เพราะว่าเป็นการบนไปแล้วด้วยเนาะ ค่ะ มาค่ะก็เมื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราจะเปิดในการเปิดเซิร์ฟอีกสักรอบหนึ่งนะคะเพราะว่ารอบแรกได้เปิดแบบเซิร์ฟแล้วนะคะในไลฟ์ของที่เปิดกาชาตู้กาคุไบจูหรือว่าแต่งงานนะคะ มาค่ะก็คุยะค่ะถ้าเมนรักหนูจริงๆขอให้ออกจากกาชานะคะขอร้องล่ะคุยะหนูขอแหละ <laughs> หนูขอแหละ ไปแล้วนะ ลุย เอาละว่ะ ดูลางไม่น่ามาเลยนะ <laughs> มาค่ะมาค่ะมาค่ะลุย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  โอ้โหมาอย่างนี้ มาอย่างนี้ หุยทองเดี๋ยว อีกแล้วเหรอ <laughs> เราจะเล่นกลเหมือน อะไรมันไม่ได้นะแต่อย่างน้อยเมโลออกอะทุกคน เอาอีก เอาอีกจัง เอาอีกจังแต่เรามีช้ำนะว่าเอาอีกจัง <laughs> สรุปก็คือออกทองนะคะแต่ว่าจะออกไม่ได้ออกคุยะนะคะก็เสียดายนะคะทุกคน <laughs> ส่วนเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆค่ะในไลฟ์นะคะก็จะบอกว่าเราจะสุ่มได้ใครบ้างอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าเราไม่ได้ใครเลย <laughs> ก็ตามสภาพค่ะก็เดี๋ยวเราขอตัวไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าหรือคลิปหน้านะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวในส่วนของไลฟ์สดก็เดี๋ยวจะมาอีกทีนึงนะคะตอนที่อีเวนต์ของยูระในฝั่ง global มานะคะทุกคนก็โอเคค่ะงั้นเราขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะเย้วู้